นี่ครับเป็นกล่องไฟเก็บฟิวส์นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟต่างๆของรถ Veloz นะครับ นี่ครับอยู่ใต้ลิ้นชักนี่ครับ นี่ก็จะมาเดินสายไฟกล้องนะครับ เพื่อต่อที่จุดบุหรี่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาใช้ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ อันนี้ต่อแยกออกมาเลยนะครับ เป็นเฉพาะกล้องนะครับ นี่ครับก็จะมีแผงฟิวส์ต่างๆนะครับ สามารถถอดออกมาใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟได้ครับ นี่ครับ สั่งมาจาก Shopee ครับ นี่ครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับก็จะมีที่ถอดฟิวส์นะครับเนี่ย จะอยู่ตำแหน่งเนี้ย แล้วก็ถอดฟิวส์ออกมา นี่ครับ ที่ต่อก็จะเป็นสำเร็จรูปเลยครับ ใช้ง่ายๆ นี่นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็การต่อกับกล้องเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ไฟสิบสองโวลต์ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าจะติดใช้ได้จริงหรือเปล่า เปิดไฟ อ่า เนี่ยนะครับ ก็จะติดไฟสีเขียวอย่างนี้กล้องก็จะติดนะครับ ครับตอนนี้เดินสายเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะจัดเข้าตามร่อง แล้วก็อันนี้ผมแกะออกเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยก็จะมาโผล่ที่นี่ เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ โอเคครับ สวยงาม นี่ครับเป็นกล่องไฟเก็บฟิวส์นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟต่างๆของรถ Veloz นะครับ นี่ครับอยู่ใต้ลิ้นชักนี่ครับ นี่ก็จะมาเดินสายไฟกล้องนะครับ เพื่อต่อที่จุดบุหรี่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาใช้ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ อันนี้ต่อแยกออกมาเลยนะครับ เป็นเฉพาะกล้องนะครับ นี่ครับก็จะมีแผงฟิวส์ต่างๆนะครับ สามารถถอดออกมาใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟได้ครับ นี่ครับ สั่งมาจาก Shopee ครับ นี่ครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับก็จะมีที่ถอดฟิวส์นะครับเนี่ย จะอยู่ตำแหน่งเนี้ย แล้วก็ถอดฟิวส์ออกมา นี่ครับ ที่ต่อก็จะเป็นสำเร็จรูปเลยครับ ใช้ง่ายๆ นี่นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็การต่อกับกล้องเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ไฟสิบสองโวลต์ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าจะติดใช้ได้จริงหรือเปล่า เปิดไฟ อ่า เนี่ยครับ ก็จะติดไฟสีเขียวอย่างนี้กล้องก็จะติดนะครับ ครับ ตอนนี้เดินสายเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะจัดเข้าตามร่อง แล้วก็อันนี้ผมแกะออกเก็บเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เนี่ยก็จะมาโผล่ที่นี่ เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ โอเคครับ สวยงาม